โ,โมเลกุลแรกของนะ้ำ <c oughs> มันมีผู้คนเขาพูดเอาไว้นะคนที่เขาจับกลุ่มพูดกันเอาไว้ว่าใครก็ตามที่สามารถรวมแรงทั้งสี่ เขาเรียกว่าแรงพูดว่างไงแรงมูลฐานได้ไหมเอาไว่าปฐมมาบทปฐมมาการกันแล้วกันเออปฐมมาบทปฐมมาการแรงที่มันเป็นปฐมมาบทปฐมมาการทางด้านนักฟิสิกส์เขารวมหัวกันพูดว่า ใครก็ตามที่สามารถรวมแรงทั้งสี่ให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้ผู้นั้นก็จะรู้การเกิดของสรรพสิ่งทั้งหมดนั่นไงนว่าไปโน่นมันจะมาสอดคล้องต้องก,กันกับลุงพูดไหมล่ะว,ว่าโมเลกุลแรกของน้ำมันเกิดได้อย่างไรเกิดจากไหนเกิดมาแล้วนานเท่าใด คำถาม,ถามลอยลมไปงนเป็นไปได้ไหมถ้ามีใครสักคนหนึ่งรวมแรงทั้งสีให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้แรงที่ว่านั้นก็คือแรงเขาว่าเขาว่าเขาก็คือกลุ่มนักวิทยาศาสตร์สาขาฟิสิกส์นะฮะเขาว่าเขารวมหัวกันว่าแรงนิวเคลียร์อย่างขคบ แรงนิวเคลียร์อย่างอ่อนแรงไฟฟ้าแม่เหล็กแม่เหล็กไฟฟ้าและก็สุดท้ายแรงน้วมถ่วงถ้ารวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้นั่นแหละครับก็จะรู้ของการเกิดสรรพสิ่งทั้งหมดในขนาดเล็กที่สุด วิวัฒนาการมาเป็นใหญ่ที่สุดแล้วจากใหญ่ที่สุดกลับไปหาเล็กที่สุดจนสุดที่เล็กคำพูดอย่างนี้นานๆหน,น้าวันนี้เนี่ยไอแรงนิวเคลียร์อย่างเข้ม ทางวิทยาศาสตร์เขารู้กันได้ได้นะครับได้นะครับรู้กันได้ถึง99.99%ก99ว่าเปอร์เซ็นต์เอางี้แล้วกัน99.99%กว่าไอตัวกว่าเนี่ยยังมี99999999999999999 99 99. 99 99. 99 99. เข้าไปรู้แค่ตรงนั้นคขามาแรงนิวเคลียร์อย่างเข้มเขาก็ยังไม่รู้นะฮะว่าแรงที่ว่านั้นมันคืออะไรแต่พูดเป็นภาษามนุษย์นะ <c oughs> ก็บอกว่าแรงนิวเคลียร์อย่างเข้มพอที่จะอนุมานได้ว่าถ้าลงตามกระแสนะฮะ ตามกระแสกลุ่มวิทยาศาสตร์เขาพูดถึงกันความจริงอัตรามาเปิดให้ดูเดวนก็ได้นะครับที่เกีย่ยเขาจะเรียกว่ากลูออนกลูออนแรงตัวนี้ฮะเป็นแรงที่มันยึดเหนี่ยวให้มันเป็นแรงดูดเอาไว้นั่นคือตรงนี้เอง เขาก็รู้แค่นั้นเขาก็รู้ในแผ่นกระดาษเขาก็รู้ในเชิงทีษฎดีเขาก็รู้ในห้องแหบบห้องปฏิบัติการแล้วก็อนุมาณมันเป็นตัวภาษาให้สื่อสารกันถึงทุกวี่ทุกวันนี้ครับนั่นคือแรงนิวเคลียร์อย่างเข้มทีนี้กลับมาถึงแรงนิวเคลียร์อย่างอ่อน